ขณะนี้ที่ไหนฝนตกบ้างเนี่ยกทมตอนนี้ได้ข่าวว่าวิกฤตเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ของเราหยุดได้ยังคะ
คลี่คลายหรือยัง
ตอนนี้ของเราหยุดยังคะ
คลี่คลายหรือยัง ไม่เป็นไร ท่านผู้ชมทานข้าวหรือยัง ถ้ายังไม่ทานข้าว เดี๋ยวผมขอตรงนี้นิดนึง มันมีข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นสองอันที่สวนทางกันอยู่แต่เป็น fact ทั้งคู่นะ
อืม
อันนี้เป็น fact แปลว่าท่านผู้ชมก็ไปตีความกันเอา fact ประการหนึ่งก็คือวันก่อนนำเสนอไปแล้ว ค่าฝุ่นปีนี้ เมื่อเทียบวันต่อวันกับปีที่แล้วในวันเดียวกันเนี่ย
มันน้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า
ค่ะ
แต่มันยังไม่ใช่ช่วง peak
ค่ะ
เพราะช่วง peak จะเกิดขึ้นคือปลายเดือนนี้แล้วก็ต่อหน้าเดือนเมษาทั้งเดือนเลยถูกไหมน้องไบร์ทแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเอาสถิติมาเทียบ
ค่ะ
มันก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้วันต่อวันเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
ถูกไหม ในแง่ PM 2.5 หรือคุณภาพอากาศนะ แต่อีกข้อเท็จจริงหนึ่งอย่างที่บอก โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่สถิติล่าสุดคนป่วยที่เขารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยมากขึ้น มันสวนทางกัน
ใช่ เพราะว่าถ้าดูตัวเลขอะค่ะ ถ้านับตั้งแต่ 1 มกรามาจนถึง 15 มีนาค่ะ ที่ป่วยเข้าโรงพยาบาล 30,000 กับ 339 ราย แล้วถ้าไปเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วอะค่ะจำนวนผู้ป่วยอยู่ที่ 12,671 ราย ดังนั้นเท่ากับว่าปีนี้จำนวนผู้ป่วยมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วประมาณ 1 เท่าตัว ส่วนใหญ่ที่มาถามว่ามีอาการยังไงก็คือเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วมันกำเริบค่ะเยื่อบุจมูกอักเสบติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนเยื่อบุตาอักเสบโรคหืดเลือดกำเดาไหลโรคถุงลมโป่งพอง คือโดยตัวฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันทำให้เกิดอาการแบบพื้นฐานเลยคือไอจามแสบจมูกหายใจลำบากเคืองตาคันผิวหนัง อันนี้คือระยะที่เห็นชัดเลยระยะยาวนี่แหละอันนี้เพิ่มความเสี่ยงการติดเชื้อโรคทางเดินหายใจสมรรถภาพปอดจะลดลงโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็โรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์นะทารกจะคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักแรกเกิดต่ำ
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ขอฟังเสียงนายกรัฐมนตรีหลังประชุมคณะรัฐมนตรีเรื่องฝุ่นหน่อย ที่บอกว่าได้สั่งการกระทรวงพาณิชย์ ออกประกาศกระทรวงพาณิชย์กำหนดเรื่องการนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านในช่วงไฮซีซั่นของการเผา ฟังสักนิดหนึ่ง
มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับมาตรการลดหรือห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเผานั้นปัจจุบันไทยยังได้รับการกระทบจากการเผาในประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องดังนั้นขอให้กระทรวงพาณิชย์ออกประกาศกระทรวงพาณิชย์ตามพระราชบัญญัติการส่งออกไปนอกและการนำเข้าในราชอาณาจักรนะครับเพื่อกำหนดนโยบายการนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งช่วงไฮซีซั่นตรงนี้ก็ขอให้เป็นไปตามข้อตกลง WTO ระหว่างประเทศด้วยนะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่ได้มีพูดคุยกันในสภาครับมีทุกคนทราบหน้าที่ของตัวเองแล้วต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ทราบว่าฝนตกมาก็น่าจะดีขึ้นนะครับ แต่เรื่องของการที่เราต้อง ต้องทำงานต่อไปก็ยังทำงานกันต่อไปอย่างเด่นนะครับเพราะรัฐบาลก็ทำอยู่เต็มที่อยู่แล้วนะครับพรบภัยพิบัติใช่ไหมเพราะฉุกเฉินตรงนี้ จริงๆแล้วมันก็มีที่บอกว่าไม่ประกาศเนี่ยเพราะว่า เป็นห่วงนักท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกครับมันเป็นเราเป็นห่วงประชาชนพื้นที่ด้วยเพราะเรียกเกี่ยวเรื่องของการทำการค้าขายภายในด้วยมันก็กระทบทั้งหมดนะครับแล้วมันก็มี criteria ของ international standard ว่าถึงจุดไหนเราสามารถประกาศได้ไม่ประกาศได้เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้มันก็ช่วยบรรเทาไปได้เยอะพอสมควรจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้อย่างที่ผมเรียนน่ะแล้วแต่พื้นที่ลดไปประมาณ1 ใน 3ถึง2 ใน 3นะครับค่าเฉลี่ยลดไปประมาณครึ่งหนึ่งแต่แน่นอนครับไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้บอกว่าอากาศที่เชียงใหม่ดีแล้วเราก็ยังต้องทำงานไปอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็เป็นที่ชัดเจนว่าขั้นตอน การจะไปห้ามเนี่ยจะต้องรอพรบอากาศสะอาด
ค่ะ
เมื่อวานนี้โฆษกรัฐบาลคุณชัยวัชรงค์แถลงอธิบายเพิ่มเติมข้อสั่งการของนายก ให้กระทรวงพาณิชย์ออกประกาศห้ามนำเข้าข้าวโพด ที่พิสูจน์ได้ว่าเกี่ยวข้องกับการเผา เพราะตั้งใจจะทำให้เป็นเงื่อนไขว่าใครจะนำเข้าข้าวโพดเนี่ย
ต้องไปจัดการต้นทางค่ะ ป้องกันไม่ให้มันมาจากการเผา ถ้าทำไม่ได้ก็ห้ามนำเข้า
แต่
กระบวนการเนี่ยขยายความโดยคุณชัยก็คือต้องรอพรบอากาศสะอาดมีผลบังคับใช้ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถออกประกาศนี้ได้
เพราะ
ที่ประชุมครม.เป็นห่วงว่าถ้าออกประกาศทันทีมันอาจจะไปขัดกับข้อตกลงการค้าโลกหรือ WTO ค่ะ
อากาศสะอาดเนี่ยภายในปีนี้จะต้องเสร็จแน่ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วจะต้องออกประกาศนี้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นประกาศนี้ เวลานี้เนี่ยจะต้องชะลอลงรอเรื่องอากาศสะอาดแต่ว่าท่านนายกต้องการจะตั้งเป็นเงื่อนไขเลยครับ ต่อไปนี้ใครจะนำเข้าข้าวโพด ท่านต้องไปดูแลต้นทาง ถ้าไม่บริหารจัดการต้นทางคือต้องป้องกันไม่ให้มีการเผา ถ้าทำไม่ได้อย่างนี้จะห้ามนำเข้าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ตามกันดูก็ต้องรอพรบอากาศสะอาด
ใช่ค่ะ
โดยสรุป
ใช่ต้องรอก่อน
ทำทันทีไม่ได้ถูกไหม
รอให้พรบอากาศสะอาดมีผลบังคับใช้ก่อนนะคะ
ท่านผู้ชม